ก็จะสอนเทคนิคการถอดจุกอันนี้ออกนะครับผม เวลาเราถอดพัดลมล้างใบล้างหรือว่าเปลี่ยนพัดลมนะครับ มันก็จะติดปัญหาบางครั้งเราหมุนแน่นเกินไปใช่ไหมครับ มันถอดออกยาก ง่ายๆครับ คือเห็นร่องเนี่ย อ่า เราก็กัดเข้าไปแล้ว กัดไว้ กัดเสร็จปั๊บให้มันนิ่ง แล้วก็หมุนหมุนไปพัดไปด้านซ้ายครับผม หมุนไปด้านซ้าย จากนั้นมันก็หลุดออกครับ ก็เพราะว่าปกติเรา หมุนเราต้องหมุนไปด้านขวามันถึงจะออกใช่ไหมครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละ สำหรับคนไม่มีอุปกรณ์ ทำไมไม่เอาครีมเอาเคิร์มอะไรมา เราคนธรรมดาเราไม่ได้ใช้โครงใช้ครีมแล้วไม่มีครับ นี่ครับที่ปากกัด กัดเอาไว้ก็หมุนไว้ด้านซ้ายแค่นี้นะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย เวลาล้างใบพัดล้างพัดลมนี่ก็จะได้ง่ายนะครับผมโอเค